งานแน่นไปก็ไม่ดี นักแสดงดัง ปล่อยโฮ ไม่ได้เจอลูกเป็นเดือน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงชื่อดังมากฝีมืออย่างชาย ชาตโยดม หิรัญยัษฐิติ ไม่ว่าจะรับบทบาทไหนก็ตีบทแตก ได้เรตติ้งปังๆไปครอง ล่าสุดออกรายการโต๊ะหนูแหม่ม ดำเนินรายการโดยหนูแหม่มสุริวิภา ชีวิตที่ทำงานหนักถึงขั้นไม่ได้เจอลูก ช่วงที่ทำงานเยอะแบ่งเวลายังไงเห็นว่าติดลูกมาก เราเป็นคนติดลูก มันอาจจะย้อนแย้งนิดนึง ด้วยความที่เรามีลูกก็อยากจะดูแลเขาให้ดี เราก็ต้องออกไปทำงานด้วย ทำมาหากินอะไรแบบนี้ ขณะเดียวกันการออกไปข้างนอกก็เลยไม่มีโอกาสได้เห็นเขาเติบโต ได้ใช้เวลาอยู่กับเขา ถ้าช่วงที่ชายจัดแจงเวลาได้ส่วนหนึ่ง ก็จะกลับบ้าน พาลูกเข้านอน เคยหนักสุดทำงาน 7 วันต่อเนื่องเป็นเดือน ไม่เจอหน้าลูกเลย กลายเป็นว่าชายทำงานไม่ได้เลย ชายไปเจออาจิ๋มผู้จัด ชายไปนั่งร้องไห้กับอาจิ๋ม ตอนนั้นชายไม่ไหวแล้ว เรารับงานเยอะจนไม่มีเวลาอยู่กับเขา อาจิ๋มเลยบอกว่าคนเขาก็ไม่ว่าหรอก ถ้าเราจะเก็บเวลาไว้สักวันนึง เพื่อจะได้อยู่กับครอบครัวบ้าง แต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรารับงานเขามาแล้ว ก็เลยอยากทำให้เขาเต็มที่ ตอนนี้ก็เลยปรับมาเหลือ 1 วันที่ต้องหยุดให้กับครอบครัว